สวัสดีค่ะ วันนี้ทำของหวานเป็นเมนูของหวาน เปียกสาคู ใส่มันม่วงมันเหลืองแล้วก็ใส่เผือกค่ะ เหมือนกับเป็นสาคูสามสีอะค่ะ แต่ว่าไม่ใช่บัวลอยสามสีนะคะ เป็นสาคู แต่ว่าเราใส่สาคูไปนิดเดียวเพราะสาคูสดนี่มันจะอืดค่ะ อันนี้มันยังร้อนอยู่ไปดูวิธีทำเลยค่ะ วันนี้จะทำเมนูของหวานค่ะ อันนี้คือเผือก หั่นแล้ว อันนี้คือ อันนี้คือมันเทศสีม่วงแล้วก็สีส้มค่ะ จะเอามาทำใส่สาคู เปียกสาคูใส่กะทิ ราดน้ำกะทิค่ะ เป็นเมนูของหวาน จะทำสาคูแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเรามีเผือก มีมัน มัน มันม่วงกับมันส้ม เพราะว่าทำเยอะแล้วมันจะอืด ทำพอกินพอกินหมดนะคะ เป็นของหวานสาคูแท้ค่ะ คราวที่แล้วเราต้มไม่ได้ล้าง แต่คราวนี้เราจะล้าง เสียดายเอาไปล้างแล้วผงมันหลุดหมดค่ะ ก็เลยต้อง ต้มเลย แค่ใส่น้ำเย็นให้มันละลาย แล้วก็เอามาต้ม จริงๆมันสู้สาคู สาคูขาวเราไม่ได้ อันนั้นถ้า ถ้ามันเหลือถึงเช้าเราก็ยัง ยังน่ากินกว่าอันนี้ ถ้าพูดตามตรงอ่ะ สาคูสาขาวเราอร่อยกว่า นี่ขนาดใส่น้ำมันยังเป็นก้อนเลย เราละลายน้ำเย็นแล้วมาต้มยังเป็นก้อนเลย เกาะกันเป็นก้อนอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นผง ถ้าไปล้างออกมันก็หมดเลยอ่ะ เพราะว่า มันเป็นสาคูสด เวลาเขาไปตากแห้งแล้วมันเป็นผงไง มันไม่ได้เป็นเม็ดๆเหมือนสาคูขาว มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่รู้จับ จับสูตรมันไม่ถูก แต่ก็กินได้อะค่ะ คราวที่แล้วก็กินได้อยู่ คนไปคนไปมันก็ละลายไปเอง มันก็หายเป็นก้อนเอง เราจะใส่ข้าวโพดด้วยค่ะ ใส่ข้าวโพดด้วย ข้าวโพดต้มแล้วแล้วก็มาฝานฝานใส่ ไม่เอาหวานมากค่ะ เพราะว่าพวกมันเผือกมันก็หวาน วันนี้ไม่เอาสาคูเยอะ ใส่สาคูนิดเดียว เพราะว่าสาคูมันอืดเห็นไหม มันก็จะอืด สาคูสดนี่กลิ่นมันหอมเนาะ มันไม่เหมือนสาคูขาว คือมันหอมแบบธรรมชาติ จะใส่เผือกก่อนค่ะ ตามตามด้วยมันส้ม มันเทศค่ะ ยิ่งถ้าเป็นมันญี่ปุ่นนี่จะหวานอร่อยหวานเหนียวอร่อย เราไม่เอามันชิ้นเล็ก ชอบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้มันม่วงค่ะ เนี่ย เป็นข้าวมันกลายเป็นสาคูสามสีเลย นะ สาคูสามสี สามสีสี่สีอะไรเนี่ย พอสาคูอืด เนี่ย นี่ค่ะ สามสีกลายเป็นสามสีไปเลยทีเนี้ย สาคูนี้มันดับกลิ่นข้าวโพดกลิ่นเผือกกลิ่นมันได้หมดเลย มีแต่กลิ่นสาคูดูสิ พอมันเย็นแล้วก็เอาไปใส่ไอ้นั่น เนี่ยพอมันอืดแล้วก็ไปตักแล้วก็เอากะทิราดอันนี้กินกับน้ำกะทินะคะ ที่ใส่น้ำเยอะอย่างนี้เพราะว่าเรากะว่าสาคูมันอืดแล้วน้ำมันก็จะพอดี เนี่ยน้ำพอน้ำงวดแล้วก็ สังเกตดูสีน้ำก็รู้เวลามันอืดสาคูมันเริ่มอืดแล้ว เนี่ยค่ะ น่ากินเป็นเมนูของหวานวันนี้ มีข้าวโพด มีมันม่วง มีมันส้ม มีเผือก เนี่ยเริ่มอืดแล้ว น้ำเริ่มเหนียวแล้ว พอมันเย็นก็ตักเสิร์ฟ เอาน้ำกะทิราดได้ สาคูเปียกสามสี เสร็จแล้ว อร่อยนะคะ ใครอยากกินมั่ง วันนี้เราลดสาคูลง คราวที่แล้วเราใส่สาคูเยอะเลยมันอืด คราวนี้เราก็เลยใส่ให้น้อย แต่ล่าเราเอาส่วนผสมเนี่ยเยอะกว่าสาคูหน่อย หวานได้แล้วค่ะ รสชาติ เดี๋ยวก็ไปตักเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วค่ะ สาคูเปียกสามสี อันนี้มันยังร้อนอยู่ค่ะ มันยังไม่เย็น ถ้าเย็นสักพักแล้วก็มันจะมันจะเหนียว ทำกินอร่อยอร่อยอยู่บ้านค่ะ แล้วก็พอพอมันเย็นนะคะ เราก็เอาน้ำกะทิสดเนี่ยราด มันจะหอมหวานอร่อยค่ะ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ